ฮะ ไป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 
ไปก่อนไปก่อน
มอดออกมอดออก
พี่ไป
ซีกขวา โดนยิงโดนยิงซีกขวา
พี่ขับรถมาใช่ไหม ทีนี้มีวัยรุ่นอ่ะขับรถมาประกบคนนึงก็มาด่าใช่ป่ะว่ามึงขับรถแรงใช่ปะทีนี้เขาก็ขับแซงมาก่อนใช่ป่ะครับ ก็เรา เขาขับแซงมาเราก็จะกลับบ้านเราพอดีครับ แล้วขับตามมาทีนี้เขาฟักปืนปากกา
แต่รถอะพี่ไม่ใช่ว่ารถไม่ใช่รถแต่งไม่ใช่อะไรนะ
ฝาฟักปืนปากกายิงอะยิง มอไซค์เนี่ยครับ
ก็
มอไซค์ยิง
ก็ใส่ล้อวิบากยางสามร้อยอะพี่
นี่ครับที่ทาง
ป๋าคิดดูว่ารถแต่งหรือเปล่าล่ะก็ขี่มาเรื่อยๆแหละ ก็ทีแรกอะคือผมกับน้องอะ คือพวกผมอะคือกินเหล้าเมาแล้วก็เลยโทรให้น้องอะมารับ ก็ทีแรกอะ
ขับสามมาเลยใช่ป่ะ
ครับผมทีแรกผมผมน่าจะโดนยิงนะแต่คือน้องอ่ะน้องบอกว่าเออพี่พี่เมาแล้วเดี๋ยวหนูขับเองเขาบอกอย่างงี้เขาเลยอ่ะเขาเลยอาศัยขับเองอ่าก็เลยขี่มาปื๊ด แล้วพอดีอ่ะ ก็เด็กวัยรุ่นเด็กประมาณสิบหกสิบเจ็ดปีนี่แหละพี่เด็กยังไม่เท่าไหร่เลยแบบ ก็ขี่แซงเขาอย่างเงี้ย ก็ไอ้พวกผมเนี่ยก็เหมือนอย่างว่าคือบางทีพวกผมก็อยู่ ดูอาจจะแบบเออมันอาจจะกวนหน่อยแต่น้องมันน้องมันขับเองคือน้องอ่ะมันเป็นทอม เข้าใจไหมก็คือน้องมันอาศัยขับเองมันก็ขี่มา ก็พอขี่แซงปุ๊บ ก็ไม่มีอะไรหรอกก็ขี่ไปเรื่อยๆเลยพี่ ก็ขี่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบนี่แหละ
แล้วไงต่อครับแซงแล้วเสร็จแล้วไงต่อ
เขาขี่ไล่มาเลยทีเนี้ยแต่เขาว่าเขามาคนเดียวเด็กวัยรุ่นน่ะ เขาก็กระชากปืนแบบประมาณนี้แหละพี่เนี่ย แต่มันเป็นปืนปากกาสเตนเลส เขาก็กระชากใส่เงี้ย บอกว่าเฮ้ย เก๋าเหรอว่าอย่างเงี้ย พวกผมก็ ตอบให้น้องมันจอดเออพอจอดปุ๊บมันก็ขี่เลยไปอ้าวทำไมเป็นไรใช่ไหมล่ะ พวกผมก็ขี่ไปต่อ แต่พวกผมก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะเออเขาไม่รู้จักเลยไม่เคยรู้จักไม่เคยเจอเลยไม่เคยเจอเลยครับ หน้ามาเลย ไม่ผมยาวหรอกแบบ ตั้งตั้งตั้ง ใช่ ยิงนัดเดียวครับ
เดียวเลย
ครับ
ตั้งใจยิงใส่คนขับเลยหรือว่ายิงมั่ว
ตั้งใจเลย
ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่
แล้ว
ใส่โฟมใต้น้ำฉุกเฉิน
ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็
โอ้โหไม่มีหรอกป๋า
ช่างเชื่อมครับผม
ว่าเอาไป